สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้ก็เช่นเดิมครับพามาเยี่ยมชมสวนนะครับหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตสวน เกือบเกือบหนึ่งเดือนเลยครับ ก็ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ที่บ้านพันชนะนะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา นี่ครับมะนาวก็เริ่มมีลูกให้เก็บ ใช้ใน ครัวเรือนแล้วครับใช้ในครอบครัว ทำน้ำจิ้มหรือ ทำอะไรก็ยังพอเก็บมีให้เก็บครับตอนนี้ ส่วนชุดใหม่ก็เริ่มติดดอกนะครับ นี่ครับตำลึงก็ยังอยู่บนเครือเลย ช่วงนี้นะครับสิ่งที่ เริ่ม เห็น เปลี่ยนแปลงก็คือมะม่วงนะครับ หลังจากแตกยอดแล้วก็เตรียมที่จะถอดดอกนะครับถอดช่อดอกออกมา บางต้นก็ออกแล้วนะครับต้นนี้ยังนะครับ ลองพามาดูครับฝนตกครับหลังจากที่ แล้งมาสัก ระยะ สองสาม สัปดาห์นี่ก็ฝนตกติดกัน สองวันสามวันแล้วครับ ก็ดินก็ชุ่มนะครับไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องให้น้ำนี่ครับดูครับความชุ่มชื้นนะครับ หญ้าก็เขียวทันทีครับ รกว่าง่ายๆนะครับทันทีเลยหลังจากที่ อ่ามีความชุ่มชื้นนี่กล้วยสุกครับ ผมก็ไม่ได้กลับบ้านมา สองสัปดาห์แล้วนะครับ นี่ครับ กล้วย กล้วยหอมนะครับ นี่ครับก็เป็นกล้วยหอมทอง แต่ต้นแรกแม่เขาที่เอามาปลูกมันไม่สมบูรณ์ครับก็เลยได้นี่แหละครับได้หนึ่งลูกสองลูก นะครับ นี่ เป็น ฝรั่งนะครับ จู มะม่วงก็แตกช่อดีแล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะ ติดช่อดอกนะครับบางส่วนก็ติดช่อดอกแล้วนะครับ อันนี้ก็พามาอัปเดตสวน นะครับ นี่ นี่ครับ เริ่มติดช่อดอกแล้วครับ นี่ เห็นเห็นดอกแล้ว นี่นะครับโอ้มะม่วง เข้าสู่ฤดูมะม่วงแล้วครับแล้วลำไยก็ถอดยอดนะครับหนึ่ง ส่วนนี้ถอดยอดและลำไย กะเพรามะม่วงนะครับ นู่นครับมะม่วง นี่ฮะมันเป็นมะม่วงตอนนะครับ กิ่งตอนต้นเตี้ยๆก็ติดดอกติดลูกแล้ว นี่เสียงไก่ร้อง พริกก็ยังมีให้เก็บนะครับ แดงเต็มต้นเลย นี่ครับ ฝนตกผมช่อมะม่วงพอดีเลย นี่ นี่ชุดไหนที่ออกก่อนก็ติดลูก ติดช่อก่อนนะครับ นี่นะครับ สะเดาก็เช่นกันครับช่วงนี้สะเดาราคายัง ยังมีราคาอยู่ที่ที่สวนก็มีสะเดาทวายนะครับ นี่นะครับ ก็จะออกช่อแล้วครับ ออกดอกแบบนี้นะครับนี่รอย แม่วารีตัดไปแล้วนะครับช่อมัน ก็ ถ้าเป็นกิโลนะครับ สึก จะขายหลายบาทอยู่กิโลละเป็นร้อย แปดสิบถึงร้อยนะครับตอนนี้สะเดา กำหนึ่งก็กำละสิบบาทครับ แม่วารีเก็บไปขายนี่มะม่วงครับ โอ้ติดดอก ส่วน มะกอกน้ำ <laughs> ต้นยังเล็กก็ให้ลูกยังไม่เยอะครับ ไม่ค่อย ทรงพุ่มนะครับเป็นทรงพุ่มนี่ครับ ก็มีลูกพอให้ได้ แก้หิวครับนี่ ติดแต่ช่อดอกเขาติดทั้งปีนะครับ มะกอกน้ำนี่ เดี๋ยวไปดูโซนโซนนี้นี่ครับ นี่ ก็เอามาปลูกเพิ่มนะครับโซนนี้เพราะว่าเอาไผ่ออกนะครับแม่ก็จะลงมะม่วงแล้วก็ เป็นพวกผลไม้ทั่วๆไปนะครับ นี่ฮะสะเดาครับที่ผมบอก ที่สวนมีสะเดาทวายนะครับ อันนี้ไม่ใช่สะเดานี่ดอกดอกพง นี่ครับที่สวนมี สะเดาทวาย ก็จะออกช่อก่อน ก่อนก่อนสะเดาตาม ท้องไร่ท้องนานะครับสะเดา บ้านทั่วไป นี่ครับก็จะได้ราคาครับพูดถึง ก่อนหน้านี้กำละยี่สิบบาทนะครับแม่วารีขาย กำก็ใหญ่พอสมควร ก็ได้เก็บขายอยู่ครับ สะเดาปีนี้ปีแรก ที่ได้เก็บขายแต่ไม่ได้เยอะครับเพราะว่าต้นมันเล็กนะครับต้นยังไม่โต นี่ฮะ สะเดา สะเดานี่ไผ่ที่เอาออกครับก็ยังยังไม่ตายดีนะครับเดี๋ยวก็ มาลิกิ่งเขาไม่มาใหม่ก็ได้ละ นู่นครับมะม่วงโซนนู้น หญ้าก็ขึ้นเขียวชอุ่มเลย ปลีครับ <laughs> ไม่ได้มาดูว่าปลีก็ยาวอย่างนี้แหละครับ ส่วนใหญ่ผมมาผมจะมาตัดนะครับเพราะว่าที่บ้านตัดแล้วก็ เอาไปให้ แจกเขากินนะครับเพราะว่าไม่ค่อยกินกัน นี่หาคนห่อก็ หาคนห่อ ห่อหมกปลีกล้วยก็ยากครับ อาจจะย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวพาลุยป่าไปเลย ยายาวลกเลยครับ นี่ นี่ไอ้ตัวดีเลยตัว ติดขาผมนี่ นู่นครับมะม่วงกล้วย กล้วยก็ถามว่าที่สวน ขาดตอนไหมไม่ขาดนะครับเพราะว่ามันจะไล่เลี่ยกัน ออกไล่เลี่ยกันนะครับ ก็ทำให้ เจ้าขุนทอง มีให้กินนะครับ มีให้เจ้าขุนทองกินตลอดทั้งปี มาดูนี่ครับ โอ้ พาชม นี่ฮะ มันก็เก็บกู้ไปแล้วครับ ขาดทุน นะครับ ปีนี้ ไม่ค่อยได้ หัวเล็กครับ หัวไม่ใหญ่ โอ้ครับ เก็บหมดละ นี่รู้สึกคนที่เขาจะมาปีนี้เขาให้คนอื่นทำนะครับหมด เขาจะเตรียมจะปลูกแล้วนะครับ นี่ฮะมะม่วงทางนั้นก็ออกออกช่อแล้วนะครับ ติดช่อแล้ว โอ้ นี่ฮะ นี่ครับมะม่วง ต้นเล็กแต่ ติดช่อดอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูโซนนี้ ก็ฝนลงครับ ฝนลงก็สดชื่นธรรมดา ผลหมากรากไม้ ต้นไม้นี่ฮะแตกยอดกันใหญ่เลย ถ้าแตกยอดงี้เรา ก็ ไม่เป็นไรครับ ปล่อยให้เขาแตกยอดไปก่อน เพราะว่าเขาต้นยังเตี้ยนะครับมะม่วง ต้นยังเล็กอยู่บางทีให้ติดลูกเร็วมันก็ กระทบนะครับ ต่อการเจริญเติบโตของเขา นี่ครับแก้วมังกร ได้ฝนเข้าไป แตกช่อดีเลยครับ ยังไม่มีเวลาสักทีเลยครับ ที่จะเอา วงล้อมาทำบ่วงให้เขา อันนี้เขาขึ้นไปอยู่บน ปลายยอดแล้วก็ แตกลงมาเองครับ ปีนี้ก็ได้กินลูกแล้ว นี่ฮะมะม่วง นี่ติดช่อดอกแล้วครับ โอ้ยาเดินลำบาก นี่ แตกยอดแล้วก็ติดช่อดอกไปในตัวด้วยนะครับ มะม่วง วันนี้พามาชม ก็เกือบเดือนนะครับ ไม่ได้อัปเดต นี่ฮะสวยเลย ในหนาปีนี้ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ก็พอได้ค่าปุ๋ย เอาไปขายก็ เก็บขายได้ค่าปุ๋ยอยู่ นี่ฮะส่วนนี้ ส้มโอนะครับ รู้สึกจะติดลูก ฝั่งนี้ไม่ไม่ค่อยติดนะครับ ติดอยู่ซีกเดียว กิ่งทางนู้นจะติดเยอะ นี่ครับ แปลกตามากครับ ผ่านไปสองสัปดาห์ ผมไม่มานี่นี่นี่ส้มโอ ติดลูก พันธุ์ขาวทองดีนั่นแหละครับ ติดหลายลูกนะครับ ปีนี้ รอบนี้นี่ ได้ฝนช่วยพอดีครับ ไม่ต้อง ใส่น้ำแล้วก็เนี่ยครับ ที่ร่วงๆร่วงๆก็ลูกไหนที่ไม่สวยนะครับ แม่จะเอาออกครับเอานั้นรู้สึกจะมี เยื่อของ เพี้ยนะครับมาเกาะ นี่ครับติดหลายลูกอยู่คอยดูจะมีชุดสองไหมเพราะว่ากิ่งทางด้านนี้ยังไม่มีติดดอกนะครับ ยังติดอยู่แค่โซนเดียว นี่ฮะอย่างนี้ก็ เดี๋ยวคงนี่ครับร่วงเลยครับดู ไม่สมบูรณ์ครับหนอนเจาะครับ หนอนน่าจะเจาะแต่เล็กๆแล้ว ร่วงแล้ว นี่ฮะ ลูกโตแล้วนะครับ แหมแค่ สองสัปดาห์ครับผมไม่ได้ เข้ามาดู นี่ครับ รู้สึกรอบนี้จะติดอยู่ประมาณ สามสิบลูก ได้อยู่ครับ แต่ดูว่าน่าจะเหลือเท่าไหร่ นี่ครับรอย <laughs> รอยมี รอยมีมิ้มหรือผึ้งบ้านผมมามาเกาะนะครับ ย้ายเฉยเลย ใส่ย้ายให้ย้าย ไม่ให้อยู่ต่อนี่ฮะ ส้มโอ อีกต้นยางเลยนะครับคู่กันนี่ แต่ฐานต้นก็เริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับ ความสมบูรณ์มี แต่ยังไม่เห็นติดดอกให้เห็นนะครับ แต่นี่ ครั้งที่สามแล้วครับ ต่อไปก็ติดเรื่อยๆแล้วครับ แต่จะทำยังไงให้เขาติดตลอดทั้งปีนี่ต้องหาวิธีนะครับส่วนโซนนี้ฮะ <laughs> ชะอมครับสูงลิบแล้ว เดี๋ยว ผมอยู่ช่วงนี้ต้องมาแต่งติดแต่แต่งกิ่งแล้วครับ สูงอย่างนี้ไม่มีผลดีครับ ทำให้อ่า ไม่ค่อยแตกยอดนะครับก็พาชม ไปทางโซนนี้ นี่ฮะ โซนนี้มะม่วงจะออกดอกเร็ว นะครับแม่ก็ต่อสายยางมา ไว้สำหรับ ไอ้ ดูแลส้มโอโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วกินแล้วแบบโอ้โห ติดใจครับ ญาติพี่น้องก็ได้เสิร์ฟคนละลูกละลูกละลูกก็ ถูกใจในรสชาตินะครับนี่ พาเดินชม มะม่วงโซนนี้จะติดดอกก่อนนะครับดูครับติดแล้ว แต่ไม่ติดลูกครับร่วง มัน ช่อไปก่อนเลย ขา ขาก็กอเดิมๆนะครับจุดเดิมๆ อันนี้ มันเป็นเครือ จะว่าเครือเสาวรสแต่มันก็เหมือนเสาวรสป่านะครับ ลูกอยู่ข้างบนนู้นครับลูกเขา ผมก็ว่าจะถาม เสาวรสพันธุ์อะไรเอ่ย นี่ครับช่อมะม่วง เริ่มติดช่อแล้วครับ ถือว่าเร็วนะครับในหนากันเนี่ยมีอยู่ครับ โซนนี้ก็มีอยู่ลูกแต่มันจะเน่านะครับ มันจะเน่าในตัวของมันเอง แม่ก็ใส่ปุ๋ย ส้มนี่หลง ส้มหมดชุดไปแล้วนะครับ ดูชุดใหม่ว่าจะติดดอก ติดผลตอนไหนอันนั้นน่าจะลอยหลง ซ่อนอยู่ ไม่มีใครเห็นก็เลยร่วง แต่ถ้าชุดเขาตอนนี้ หมดแล้ว อุ๊ย หมดกัดครับ นี่ครับที่ผมบอกนี่มันมีชุดชุดชุดใหม่นะครับ ที่เป็นอยู่ตอนนี้ เอ่อส้ม ส้มสานะครับ นี่ นี่ชุดชุดชุดที่ล่าสุดนะครับ ติดลูกอยู่ ติดไม่กี่ลูกหรอกครับ ประมาณสักสิบกว่าลูกช่อนี้ แล้วก็หมดชุดแหละ รอดู ผัดถัดไปนะครับ ฝรั่งไม่ค่อยได้ดูแลนะครับนี่ครับ ปล่อยธรรมชาติ มดก็ขึ้นทำให้เกิดเชื้อรา ปล่อย ฝนทิ้งช่วงอยู่พักหนึ่งตอนนั้น ลากสายยางเตรียมช่วยน้ำนี่ครับมะพร้าวครับ ใกล้จะได้ชิมแล้วครับทลายนี้ ยังยังยังเห็นตรงนี้อยู่นี่ยังไม่แก่นะครับ สีขาวเนี่ยฮะนี่ครับ ต้องรอให้สีขาวตรงนี้หายไปหมดนะครับ เป็นเขียวหมดตรงนี้นะครับ ก็จะเอามาน้ำมาชิมได้ ต้นนี้มะม่วงติดดอกแล้วนะครับ นี่ ช่อดอกครับนี่ครับ มะม่วงติดดอกปีแรก ส่วนโซนนี้ ละมุดไม่ต้องห่วงครับ เต็มต้นเลย ผมก็ เก็บ นะครับ เก็บแล้วก็ อันไหนสุกก็ให้ไก่กับให้นกครับ เพราะว่ามันไม่ได้เยอะนะครับ มันได้พอประมาณเอง ผมก็ได้ทีละสี่ลูกห้าลูก ก็เอาไปบ่มนะครับ นี่ฮะ แบบนี้ นี่บ่ม นี่นี่นี่น่วมแล้วครับ ใกล้แล้วนี่ โอ้อ่อนแล้ว นี่ครับโอ้ยหลุดเลย นี่ ถ้าอย่างนี้ก็ไปบ่มได้แล้วนะครับ เพราะมันแก่แล้ว ตอนนี้ครับนี่นี่นี่สุกแล้วหลุด เดี๋ยวไปให้นกครับ ให้เจ้าขุนทอง เพราะว่าขุนทอง เขาก็บางทีกินแต่กล้วยก็เบื่อ นี่นี่ลูกนี้ก็เก็บได้แล้ว ขาต้นไว้ก่อน นู่นครับ นู่น อ่ามะม่วง ตรงนี้ต้นนี้จะออกดอกก่อนตลอดนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นที่ต่ำและ ชุ่มน้ำครับตรงนี้ รู้สึกจะชุ่มน้ำตลอด ดูใบยอครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องไปเช็คหน่อไม้แล้วครับ ห่อหมกหน่อไม้ นี่ครับ โอ้โห งามมากใบเบลเลอร์เลย ส่วนตรงนี้เงียบๆครับ เป็ด เจ้าเป็ดว่าไงครับ เจ้าเป็ดนี่ ยังไม่ได้ทำ เล้าให้ใหม่ครับ หลังจากที่ หมากัดไปสองตัวนะฮะ นี่ครับ ผมไปเอามาใหม่แล้ว ไปซื้อมาที่ฟาร์มนะครับ บ้านถนนหักนะครับ นี่เขาเป็นฟาร์ม เลี้ยงเป็ดนะครับ เป็ดบาร์บารี่ เป็ดเทศนะครับ ผสมกันเนี่ย เอามาสี่ตัวครับอันนั้นตัวเก่านะครับ พ่อพันธุ์ตัวเก่า ได้มาสี่ตัว ดูท่าแล้ว น่าจะเป็นตัวเมียสาม ตัวผู้หนึ่ง แต่ที่สั่ง บอกขอตัวเมียทั้งหมดทั้งสี่ตัว ยายแกก็คงจะไม่ชัวร์ ก็เลยได้ตัวผู้แน่หนึ่งตัว เพราะผมพอมาปล่อยปั๊บ ตัวมันยาวๆ ตัวโตนั่นแหละครับ ตัวที่ซ่อนอยู่นั่นแหละ น่าจะเป็นตัวผู้ แต่สามตัวนี้ ตัวสั้นๆป้อมๆตัวเมียแน่นอน นี่เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ครับ เลี้ยงง่ายๆครับ เป็ด บาร์เบอรี่ เป็ดเทศเนี่ย เหลือแต่จะขยายคอกให้เขานั่นแหละครับ แล้วก็ เอามีลานให้เขาเดินเล่นบ้าง ก็อาจจะเป็นโซนนี้แหละครับ ด้านหน้านี่แหละ ใส่ลวดตะละแนงให้เขา ครับ ต้องการเอามาขยายพันธุ์นะครับ เพื่อจะ กินไข่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมไปดูโซนไก่ ไก่ก็ ยัง ยังต้องเลี้ยงอยู่นะครับ ตอนนี้ที่บ้านก็ว่าจะ แม่กับพ่อก็จะเลิกเลี้ยงนะครับ เพราะว่า สู้ค่าหัวอาหารไม่ไหว นี่ครับ เป็นชุดแรกครับ เริ่มติด ดอกแล้วครับ อาหารแพงครับ กระสอบหนึ่งเกือบห้าร้อยแล้ว แต่ถ้าคิดคำนวณจากไก่ปกติเนี่ย ไก่ตัวไก่เขาก็เลี้ยง เลี้ยงตัวเขาได้นั่นแหละครับ แต่เผอิญว่าเราเอากินด้วยอะไรด้วย มันก็ทำให้อาจจะ ดูแพงนะครับ ไข่เขาออกทุกวันนั่นแหละครับ ไข่ไก่เนี่ยฮะ เราเลี้ยงง่ายๆด้วยนะครับ เลี้ยงธรรมชาตินะครับ แต่เราไม่มีคือไม่ไปเอาลำ หรือว่าปลายข้าวมาผสมให้นะครับ มันก็ อาจจะไม่ค่อยทุ่น นี่ ถ้าเราสิ่งเหล่านั้นมาผสม ก็น่าจะทุ่นเข้าไปอีกนะฮะ เดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับ ผมไปเก็บไข่ไก่ด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวมาดูว่า ได้ไข่กี่ฟอง นี่ครับ ผมมาก็จะมาเด็ดยอดตำลึงอ่อนนะครับ ให้กับน้องๆไก่นะครับ ได้กินกันนะครับ นี่ตัวนู้น ตัวนู้นยังไข่อยู่นะครับ ก็อาจจะ เฮ้ย กินตำลึงกันแล้ว นี่ฮะ ก็ไก่ก็ได้เขี่ยได้กินนะครับ ยังเหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดตัวนะครับ ไก่เรา ก็ยังไข่ทุกวันแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเก็บไข่ก่อนนะครับ นี่ มันจะเตรียมออกแล้วครับน้องๆก็กินกัน เมื่อเช้าให้อาหารไปแล้วนะครับนี่ครับคือ พ่ออาจจะให้เยอะนะครับ ก็เลยทำให้ มันมันหมดเร็วนะครับอัตราส่วนของไก่นะครับก็จะอยู่ที่ ตัวละหนึ่งขีดต่อวันนะครับ ตอนนี้เยอะมากจนเหลือ รังนี้ไม่มีว่าไงแม่ไก่ นี่รังนี้มีครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าฟองนี่ฮะกำลัง กำลังจะเข้ามาไข่อีกแล้ว ส่วนนั้นนี่กินกันอร่อยใหญ่เลย เขาก็ได้จิกนะครับพืชสีเขียว นี่ ตัวนี้ล่ะ ตรงนี้ที่พื้นไม่ไข่ละ โอ้ นู่นครับ นู่น อ๋ออีกหนึ่งฟองแสดงว่ายังยังไข่ไม่เยอะแต่เมื่อเช้าลอยพ่อเก็บไปแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเก็บกันก่อนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเข้ามารับชมกัน เยอะๆนะครับขอบคุณสวัสดีครับ กินกันอย่างมีความสุข นี่เดี๋ยวก็หมดแล้วครับ ตอนนี้ยังเขินผมอยู่ไม่กล้ากิน